สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อจ้า มาเอาบุญน้ำกันจ้า มาพับดอกบัวช่วยกันค่ะทุกคน พับดอกบัวไปอะไรนะ เวียนเทียนพรุ่งนี้ค่ะ เราเตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้คณะนะคะ ที่ทำงานของพ่อบ้านเราอะค่ะ เขาเป็นคนจัดเตรียมหาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ เข้ากะไปตลาดมาเนาะเมื่อกี้เนาะ
ตลาด
ตลาดอะไรนะเมื่อกี้พ่อ
ปากคลองตลาด
ไปปากคลองตลาดมาค่ะทุกคน อยู่พูนน่ะ อยู่ใส่ฮะ อยู่แถว
ผ่านพุทธ
สะพานพุทธพุน่ะจ้ะ หลงทางพี่น้อง ไปแล้วก็หลงทางจ้ะ ถ้าใครได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าช่วงหลงทางน่ะ พอดีเน็ตเรามันมีปัญหาเนาะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดู ก็มาไลฟ์อีกทีก็ตอนไปถึงตลาดแล้วจ้ะ เนี่ยพับดอกบัวน้ำกันจ้ะ มามาซอยกันพับ เอาบุญน้ำกันจ้า งามบ่พี่น้อง งามบ่ นอกจากเราจะทำงานงานฝีมือแล้ว เรายังทำงาน เนี่ยพับดอกบัวสดด้วยนะคะทุกคน ดอกไม้ งามบ่ทุกคน มา มาซอยกัน มา มา มาเร็ว สิได้แล้วไวๆ เอาบุญน้ำกันมาเร็ว พับกับบ่ได้ยากหรอกค่ะพี่น้อง นี่แหละนั่งพับไปน้ำกันเนี่ยสองตายาย
มีวิธีพับหลายอย่างให้พับกลีบบัว
มี มีวิธีพับหลายอย่างจ้า เพื่อนบอก นี่ค่ะ หนึ่งร้อยดอกค่ะทุกคน มา มาซอยกันมาแล้วมาแล้ว มาซอยกันเถอะจ้า
นี่พับแบบง่ายๆพื้นฐาน
อันนี้พับพื้นฐานนะคะ เขาบอก พับแบบง่ายๆ แบบพื้นฐานค่ะทุกคน กับบ่ได้ยากเลยทุกคนเลย เห็นปะเทียนเราก็มาเสร็จแล้วเนาะ ธูปเทียนเราไหนพ่อมาดูหน่อยดิพ่อ ที่พ่อจัดหน่อยแบบไหน ธูปเทียน
อันนี้ก็
ให้ทุกคนดูหน่อยดิ
กับดอกบัวกับดอกบัวธรรมดาเนาะ
เนี่ยค่ะทุกคน
แต่ถ้ามีเชิงเทียนเราก็จะแต่งอีก
ใช่ค่ะ มีมาลัยค่ะ มาลัยไปแช่ตู้ไว้แล้ว
อะไรใส่เชิงเทียน
งามบ่จ้า มาเด้อ มาบุญนำกันทุกคน มาเด้อจ้ะ งามๆถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ดึงออกนะคะ เนี่ย เราก็ดึงออกก่อน เราก็เริ่มมาจากพับ ใบที่มันใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน เห็นไหม พับไม่ได้ยากเลย ง่ายมาก นะคะทุกคน พับให้มันอยู่ในระหว่างครึ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ดัดปลายลง นะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันตอนทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนกันทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เราก็พับดอกไม้ได้ประมาณสัก สามสิบดอกแล้วล่ะค่ะทุกคน ดอกบัว ทั้งหมดมีร้อยดอกเนาะ พับได้เยอะแล้วค่ะ ง่วงอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็เอ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะ มาเด้อมาบุญน้ำกันจ้ะพี่น้อง มาซอยกันพับดอกบัว ให้คณะเพิ่นไป เวียนเทียนมื้ออื่นเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพับไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุก เอาพ่อมาใหม่ สองอันเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ยังมีส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ